หยุดโดนลากเป็นหมื่นจุดแค่เข้าใจสิ่งนี้ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าทำไมคุณถึงโดนลากทำไมเทรดเดอร์ใหม่ๆ หรือเทรดเดอร์ที่เทรดมานานแต่ก็ยังโดนลากอยู่นะครับ มันมีปัจจัยอะไรบ้าง ตรงจุดนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะทำให้อยู่รอดในตลาดได้หรือไม่ด้วย สิ่งหนึ่งมันเป็นเรื่องของการวางแผนในการเทรด ถ้าแผนการเทรดของคุณมันคือการโดนลาก คุณก็จะได้อย่างที่คุณต้องการ เรามาดูกันนะครับว่าแผนที่ทำให้โดนลากเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับเข้าใจและนำไปใช้จริง รับรองว่าคุณจะไม่โดนลากอีกต่อไป แล้วก็ขอให้คนที่ดูคลิปนี้ คนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ หรือคนที่ติดตามช่อง Kc Forex Trading ไม่โดนลากอีกต่อไปกำไรกันรัวๆเลยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่เทรด forex และทองคำและต้องการทำกำไรแบบได้เปรียบ ผมขอแนะนำโบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำ อย่างโบรกเกอร์ IUX เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก มีใบอนุญาต เอฟ เอส ซี เอ และ เอ็ม ไอ เอส เอ สมัครเปิดบัญชีโบรกเกอร์ IUXMarkets รับฟรีทันที สามสิบ เหรียญสำหรับโบนัสเริ่มต้นในการเทรด มีบัญชีเทรดที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นบัญชี Standard Standard Plus Raw แล้วก็ Pro และที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือโบนัสเงินฝากที่สูงสุดถึง สามพันสามร้อย เหรียญเฉพาะบัญชีประเภท Standard Plus เท่านั้นนะครับ ฝากถอนรวดเร็วมากๆนะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ เหรียญเท่านั้น ถอนขั้นต่ำได้ตั้งแต่ สาม เหรียญขึ้นไปเลยนะครับ และเขายังให้เลเวลเลทมาสูงถึง หนึ่งต่อ สามพัน เลยนะครับ ซึ่งเหมาะมากๆกับคนที่ชำนาญในระบบและเป็นมืออาชีพแล้วนะครับ นอกจากนี้เขายังมีแชท support ไทยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตอบไวให้บริการดี มีหลากหลายภาษาให้เลือกใช้นะครับ และอย่าลืมไปรับโบนัสฟรี สามสิบ เหรียญจากโบรกเกอร์ IUX เพียงแค่คลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ แล้วสมัครเปิดบัญชีก็รับ สามสิบ เหรียญไปเทรดกันแบบฟรีๆได้แล้วนะครับ ปัจจัยแรกที่ทำให้โดนลากนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านคงทราบกันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือไม่มี เอส แอล การเทรดแบบไม่มี เอส แอล ก็เลยปล่อยให้ลาก หลังจากนั้นเนี่ยก็ตามมาด้วยข้อที่สอง คือการถัวเฉลี่ย สมมุติว่าเข้า sell ที่บริเวณนี้นะครับ ไม่มี เอส แอล กราฟบินขึ้นไป ก็ใช้แนวต้านถัดไปในการ sell ที่บริเวณนี้ เมื่อกราฟทำลายแนวต้านบริเวณนี้ สิ่งที่ควรทำคือ เอส แอล แต่ไม่ เอส แอล นะครับ เลือกที่จะ sell ที่แนวต้านถัดไป โดยหาแนวต้านใหม่ ก็คือบริเวณนี้ก็ sell อีกนะครับ การ sell ที่แนวต้านหรือ buy ที่แนวรับเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่ผิด แต่ว่าถ้าเขาทำลายเงื่อนไขก็คือการที่เราใช้แนวต้านบริเวณนี้เป็นจุด sell เขาเบรกทำลายแนวต้านเราควร cut ทิ้งนะครับ นั่นก็แสดงว่าเขาอาจจะขึ้นต่อนั่นเอง ทีนี้เมื่อกราฟบินขึ้นไปนะครับ เขาก็จะหาแนวต้านใหม่เพื่อที่จะ sell นั่นก็คือบริเวณโซนนี้ sell อีกกราฟก็บินขึ้นไปอีกนะครับทำลายเงื่อนไขบริเวณนี้ควรจะ cut ก็ไม่ cut อย่างที่สามก็คือถ้าเกิดว่าใช้การถัวเฉลี่ยไม้เท่าๆกันเนี่ยพอร์ตใหญ่นิดนึงก็อาจจะทนอยู่รอดได้ แล้วกราฟก็อาจจะกลับมาได้นะครับ แต่กรณีที่ใช้การ martingale สมมุติเปิด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่บริเวณนี้ ศูนย์จุดศูนย์สอง บริเวณนี้ ศูนย์จุดศูนย์หก บริเวณนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บริเวณนี้ แล้วถ้าพอร์ตไม่ได้ใหญ่มาก การ martingale เนี่ยก็อาจจะทำให้พอร์ตแตกได้เลย ซึ่งวิธีการถัวเฉลี่ยหรือการ martingale เนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายสำหรับมือใหม่นะครับ ไม่แนะนำทำได้ยากในตลาดที่เป็นเทรนด์อย่างที่สี่คือตั้งใจให้โดนลาก สมมุติว่า เอ็ม เอ็ม มาแสนจุด แล้วคิดว่ากราฟเนี่ยสามารถลากได้อย่างเต็มที่คือแสนจุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพอร์ตพันเหรียญนะครับ กด sell บ้างเข้าไป กราฟวิ่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน จุด ถ้า cut แล้วเปลี่ยนเป็นหน้า buy จุดนี้ก็สามารถทำกำไรได้ถึงหมื่นกว่าจุด เช่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ เพราะว่าการทนกำไรของแต่ละท่านเนี่ยไม่เท่ากัน พอร์ตอาจจะไม่แตกนะครับ ด้วยวิธีการนี้ แต่ว่าจะทำให้เสียเวลาในการรอค่อนข้างนานนะครับ ขณะที่เราเทรดไปถ้าเฝ้ากราฟมีอารมณ์ไปด้วยก็อาจจะมีการเพิ่มไม้โดยที่ทำให้เพิ่มความเสี่ยงของพอร์ตขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะไปตรงกับข้อที่ถัวเฉลี่ยอีกเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ห้าก็คือการแก้ไม้ ก็ต้องบอกว่าการแก้ไม้เนี่ยสามารถทำได้นะครับ กรณีที่ตลาดวิ่งเป็น sideway นะครับ เช่นกราฟวิ่งขึ้นวิ่งลงในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ออกข้าง sideway เนี่ยเราติด sell บริเวณนี้เราไป sell ที่แนวต้านลงมาแล้วก็ cut กันตรงกลางได้นะครับ แต่จะทำได้ยากมากกรณีที่ตลาดเป็นเทรนด์จากตัวอย่างกราฟเนี่ยโซนเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดไม้นะครับ ติด sell บริเวณนี้อ่าสมมุติว่าติด sell บริเวณนี้นะครับ กราฟขึ้นไปชนแนวต้านด้านบนนะครับ เรา sell ลงมา cut กันตรงกลางตรงนี้ cut ได้นะครับ ติด sell อีกนะครับ กราฟขึ้นไป sell ลงมา cut กันตรงกลาง cut ได้นะครับ ถ้าติด sell บริเวณนี้กราฟขึ้นไปก็ยัง cut ได้อยู่ แต่ถ้าติด sell บริเวณนี้นะครับ กราฟวิ่งขึ้นไป cut ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่สามารถ cut กันตรงกลางได้แล้ว กราฟขึ้นไปอีกนะครับ sell อีกก็กลายเป็นติดไม้เพิ่มนะครับ กรณีที่จะแก้ไม้ในตลาดที่เป็นเทรนเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ ทำได้ยากมากๆ นอกเสียจากว่าติด sell ในกรอบ sideway นะครับ เมื่อกราฟเนี่ยเบรกทะลุขึ้นไปเราก็ต้อง buy นะครับ เพื่อ hedging ในหลอตที่เท่าๆกันนะครับ หลังจากนั้นก็รอนะครับ รอให้กราฟขึ้นไปแล้วก็ทำการ sideway แล้วค่อยแก้พอร์ตในกรอบ sideway แต่ก็จะทำให้เสียเวลาในการรอ ในขณะที่เราเทรดเราก็จะมีอารมณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ในทุกข้อที่กล่าวมานะครับ คุณจะไม่เข้าใจจนกว่าคุณจะได้ลองทำมันจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้ายังติดค้างยังสงสัย ทดลองให้หมดแล้วจะเข้าใจว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะไม่ทำให้โดนลาก นั่นก็คือการเทรดด้วยระบบที่มี เอส แอล มันจะลดเรื่องความเครียด ถ้าเราโดนลากแล้วเราต้องแก้ซ้ำๆนะครับ ถ้าเกิดว่าติดไม้แล้วแก้ได้รอบหนึ่ง รอบถัดไปติดแล้วแก้อีก จะเกิดความเครียดอย่างต่อเนื่องซ้ำๆนะครับ วิธีการที่เราจะเอามาเทรดนะครับ ในการเทรดทองคำเนี่ยก็ง่ายๆเลย เปลี่ยนจากการตีแนวรับแนวต้านเป็นแนวเบรกก็ได้นะครับ กราฟทะลุลงมา sideway sideway break ตรงนี้ buy ขึ้นไป อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราเห็นกราฟขึ้นมานะครับ เราก็ตีเบรกอีกนะครับ ใช้ breakout break ขึ้นไปแล้วก็ buy เอส แอล ที่ low นี้ เบรกขึ้นไปก็ buy นะครับ ถ้าตลาดเป็นเทรนเนี่ยใช้ breakout เนี่ยจะเทรดได้ง่ายมาก กรณีที่เป็นเทรนขาขึ้น แล้วถ้าไม่อยากพลาดระบบเทรดดีๆ จิตวิทยาโดนๆ ที่จะช่วยให้เพื่อนๆพี่ๆทำกำไรในตลาด Forex และทองคำได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Kc Forex Trading ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ